ซันจิต้องแกร่งระดับจักรพรรดิหากหวังสนับสนุนลูฟี่ให้เป็นราชาโจรสลัดเพื่อโค่นล้มในตัวของอิมสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่าเชื่อว่าหลายคนนั้นก็อาจจะเกิดข้อสงสัยว่ามันต้องขนาดนั้นเลยหรอนะครับกับการที่ซันจินั้นจะต้องแข็งแกร่งในระดับจักรพรรดิหากต้องการสนับสนุนในตัวของลูฟี่นะครับให้เป็นราชาโจรสลัดให้ต่อสู้กับอิมคือจริงๆแล้วผมอาจจะไม่ได้บอกแค่ซันจิเลยด้วยซ้ำอาจจะหมายถึงในตัวของโซโลด้วยแต่แน่นอนคลิปนี้เราจะโฟกัสในตัวของซันจิกันซึ่งหากย้อนกลับไปในอดีตนั้นนะครับเราก็คิดว่านะครับแค่ซันจิกับโซโลนั้นแข็งแกร่งในระดับพลเรือเอกได้นั้นก็นับว่าเป็นอะไรที่มันโหดแล้วมันเป็นอะไรนะครับที่น่าจะสามารถต่อกรกับคนในกลุ่มอื่นได้นะครับโซโลซันจิแกร่งระดับพลเรือเอกและลูฟี่เนี่ยระดับจักรพรรดิในการต่อกรกับคนอื่นนะครับแต่นะครับด้วยสถานการณ์ที่เราได้เห็นการย้อนอดีตก็อดวัลเล่ผมกล้าพูดเลยว่านะครับความแข็งแกร่งของซันจินั้นมันต้องระดับจักรพรรดิจริงๆนะหากต้องการนะครับจะย่างกรายเข้าไปในการต่อกรในตัวของอิมเพราะอย่างที่เราเห็นว่า6ตำนานวันพีชนั้นนะครับในสมัยนู้นเนี่ยต่อกรกับอิมนั้นอันนั้นขนาดโหดดุโคตรเทพแล้วยังไม่สามารถทำอะไรในตัวของอิมได้เลยด้วยซ้ำจึงทำให้ซันจินั้นนะครับหรือโซโลใครก็แล้วแต่นั้นมันต้องแกร่งในระดับจักรพรรดิเลยล่ะหากต้องการนะครับที่สามารถต่อกรในตัวของอิมได้เพราะไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็นะครับคงจะไม่สามารถนะครับเป็นหน่วยสนับสนุนเป็นปีกคู่และการให้กับลูฟี่ในการต่อกรนะครับกับคนระดับอิมได้ที่จะเป็น last boss สุดท้ายของวันพีชนะครับน่าจะแน่นอนแล้วล่ะอย่างแรกเลยนะครับแน่นอนว่าคอนเซปต์ของวันพีชในตอนนี้ซึ่งผมว่าก็แอบแนวชัดเจนแล้วนะว่าการจะต่อกรกับอิมนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแน่นอนแล้วล่ะมันคงจะต้องเป็นการต่อสู้กันของคนนะครับระดับท็อปของโลกวันพีชที่มีแนวคิดที่เป็นฝ่ายต่อต้านในตัวของอิมเป็นขั้วตรงข้ามของอิมในการร่วมมือกันในการต่อกรในการจัดการในตัวของอิมนะครับก็คงจะเป็นงานที่แบบมั่วบ้านงานสุดๆเลยในการลุมนะครับตัวละคร1ตัวนะครับฝั่งพระเอกเขาเรียกว่านะครับรวมใจใช่ไหมแต่ฝั่งตัวร้ายเขาเรียกหมามูแต่ก็นั่นแหละครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแต่การที่นะครับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่มีลูฟี่นั้นนะครับที่เป็นราชาโจรสลัดในอนาคตการที่ลูฟี่นั้นจะไปพึ่งนะครับกลุ่มโจรสลัดอื่นที่มันมากเกินไปผมว่ามันก็จะไม่ทำให้ลูฟี่นั้นอาจจะโดดเด่นไปมากกว่าคนอื่นเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าหากในกลุ่มของเขามีโซโลซันจิที่มันแข็งแกร่งในระดับที่มันสนับสนุนได้นี่แหละจะเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับที่ทำให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นสามารถต่อกรในตัวของอิมได้และนะครับด้วยบริบทของภาคเอลบัฟในตอนนี้ผมว่าเนี่ยจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ซันจิจะได้รับรู้ว่าตนเองนั้นจะต้องแกร่งขึ้นไปนะหากจะสนับสนุนในตัวของลูฟี่นะครับแล้วก็เหมือนได้ลองมือด้วยในการต่อกรกับอิมว่าเขานั้นจะสามารถต่อกรกับอิมได้หรือเปล่าซึ่งแน่นอนว่าจากโจทย์ในตอนนี้นะครับที่หลายคนจะมองว่าฮาคิราชันนั้นน่ะไม่มีก็อาจจะไม่เป็นไรแต่โดยส่วนตัวผมมองว่าซันจิเองต้องมีแล้วนะฮาคิราชันหากต้องการต่อกรกับอิมจริงๆเพราะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า การใช้ฮาคินั้นน่าจะเป็นส่วนสำคัญเลยด้วยซ้ำในการต่อสู้กับอิมนะครับเพราะว่าไอ้พลังฮาคินั้นมันสามารถนะครับใช้ในการลบล้างในการต่อสู้ได้นะครับเพราะอย่างบริบทในเรื่องเนี่ยเช่นฉากที่กราฟร่วมมือกับโรเจอร์ในการต่อกรในตัวของร็อกนั้นนะครับพวกเขาก็ใช้ฮาคิราชันในการต่อสู้ด้วยซึ่งมันไปหักล้างฮาคิของร็อกนะครับซึ่งนี่ขนาดมีระดับฮาคิราชันแล้วนะแต่ยังนะครับหักล้างได้ในแค่ระดับนั้นซึ่งซันจินั้นก็ต้องมีส่วนนี้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วว่าด้วยบริบทในเรื่องนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ confirm ขนาดนั้นนะว่าซันจิจะไม่มีฮาคิราชันมันยังมีติ่งไว้อยู่นะครับกับสิ่งที่กาบันพูดเอาไว้นะครับโดยส่วนตัวก็แอบเชียร์ว่าเอ้ยไหนๆนะครับให้โซโลมีแล้วก็ให้ซันจิมีเถอะนะครับเพราะด้วยบริบทในตอนนะครับและด้วยความที่ว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นมันก็มี concept ที่คล้ายกับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับอย่างกลุ่มโรเจอร์เนี่ยก็จะมีซิลเวอร์เลลี่และกาบันนั้นสามารถใช้ฮาคิราชันได้ด้วยเช่นกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็ให้พี่ซันจิเขาเถอะนะครับในฐานะนะครับโน3ที่ wannabe จะเป็นโน2ของกลุ่มเนี่ยพี่แกนั้นนะครับก้าวไปในระดับนั้นให้ได้นะครับเพราะนี่จะเป็นส่วนตัวแปรที่สำคัญในตัวของซันจิแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าซันจิก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครในเรื่องวันพีชที่ไม่มีพลังผลปีศาจและผมก็คิดว่าก็คงไม่มีหรอกในอนาคตนะครับการที่เขานั้นจะแกร่งขึ้นได้ด้วยฝีมือของตัวเองที่มันสูงขึ้นไปมากกว่านี้การมีฮาคินั้นย่อมเป็นส่วนที่สำคัญในการต่อสู้ถึงแม้ปัจจุบันนี้ซันจิจะมีความขี้โกงด้านร่างกายของตนเองนะครับที่พ่อของเขานั้นได้ buff มาให้กับซันจิแต่นั่นนะครับก็เป็นความขี้โกงระดับร่างกายแต่ไปเทียบกับสเกลในการต่อกรกับอิมแล้วมันคนละสเกลกันเลยด้วยซ้ำนะครับจึงทำให้ฮาคิจะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆและด้วยตอนนี้ที่เราได้เห็นนะครับความสามารถของซันจินะครับซันจินั้นนับได้ว่าเป็นคนที่มีความโดดเด่นและการเรื่องการใช้ฮาคิสังเกตในการต่อสู้นะครับก็คือมี sense ในการหลบหลีกในการโจมตีดีมากๆด้วยฮาคิสังเกตในการจัดการศัตรูนะครับแต่ส่วนที่เป็นส่วนด้อยของซันจิในตอนนี้คือฮาคิเกราะนะครับไม่ใช่ว่ามันด้อยขนาดนั้นนะแต่มันไม่ได้ระดับ top นะครับเทียบเท่ากับโซโลหรือแม้กระทั่งลูฟี่จึงทำให้ฮาคิเกราะของซันจินั้นต้องพัฒนาขึ้นไปและด้วยนะครับร่างกายของซันจิที่แม่งแข็งนะครับยิ่งกว่าเหล็กกล้าเนี่ยผมก็มั่นใจเลยว่าถ้ามีฮาคิเกราะที่มันรุนแรงแล้วมันจะเป็นส่วนที่สำคัญในการต่อสู้เลยด้วยซ้ำและบางทีเนี่ยการที่ซันจินั้นร่วมมือกับโซโลในการโจมตีบางโจมตีมันก็เหมือนเหตุการณ์ที่กราฟร่วมมือนะครับกับโรเจอร์ในการโจมตีนั่นแหละด้วยบริบทนั้นด้วยร่างกายของทั้งสองคนและด้วยฮาคินั้นมันจะทำให้นะครับสามารถจัดการบุคคลที่ถูกอิมนั้นนะครับทำให้กลายเป็นปีศาจได้ซึ่งจะเป็นแบบนั้นจะเป็นส่วนที่ทำให้นะครับโอ้โหลูฟี่นั้นสบายขึ้นเยอะเลยในการมีซันจินั้นคอยสนับสนุนในตัวของเขาแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่ว่าไม่มีฮาคิราชันในตอนนี้มันจะเป็นส่วนสำคัญแน่ๆในการต่อสู้แต่ส่วนอื่นที่ผมก็มองว่าซันจินั้นจะได้รับพัฒนาขึ้นนะครับในการต่อสู้คือนะครับ basic ต่างๆพื้นฐานต่างๆหรือสภาพจิตใจที่ใช้ในการต่อสู้นะครับที่จะได้เรียนรู้กับกาบันอย่าลืมว่าซันจิเป็นตัวละครตัวเดียวนะครับที่แตกต่างจากลูฟี่และโซโลนะครับที่ได้รับอาจารย์ที่ดีมากๆอย่างลูฟี่นั้นนะครับโอ้ยได้ซิลเวอร์เลลี่ในการฝึกนะครับไม่แปลกที่ลูฟี่นั้นจะพัฒนาตัวเองไปได้ไกล มีสภาวะจิตใจนะครับหรือบางทีนั้นนะครับสามารถจับจุดในการต่อสู้ได้ด้วยการใช้จิตในการต่อสู้เช่นเดียวกันกับโซโลนะครับที่มีมิฮอว์คเป็นอาจารย์จะเห็นว่าโซโลในหลาย ๆ ครั้งพี่แกน่าจะจับจุดการต่อสู้ได้ดีนะครับใช้สมาธิในการต่อสู้ใช้จุดนี้นี่แหละในการทำให้เหนือกว่าศัตรูแตกต่างจากซันจินะครับที่ฝึกวิ่งมาตลอด2ปีเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้มีอาจารย์ที่เจาะจงนะครับชัดเจนขนาดนั้นในตัวของซันจินะครับเลยทำให้ครั้งเนี่ยการที่มีกาบันอยู่ในเกาะเนี่ยผมว่าซันจินั้นจะได้รับการเรียนรู้จากกาบันค่อนข้างเยอะเลยนะครับเรื่องการใช้จิตในการต่อสู้จิตนั้นเป็นส่วนที่สำคัญหากคุณนั้นนะครับมีสภาวะจิตใจที่ดีมีจิตใจที่สามารถบ่งบอกหรือว่าชี้จุดนะครับว่าศัตรูนั้นมีความแข็งแกร่งตรงไหนมีความอ่อนแอตรงไหนมีจุดอ่อนตรงไหนซึ่งถ้าทำแบบนั้นได้จะทำให้ซันจิสบายขึ้นเยอะเลยเวลาต่อสู้เพราะเขานั้นจะสามารถรับรู้ได้ว่านะครับควรจะใช้พลังตรงไหนในการต่อกรควรใช้อะไรในการจัดการเพราะบางทีแล้วมันเป็นเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นเปลาะเดียวเท่านั้นนะครับจะสามารถจัดการคนคนนั้นได้ก็เหมือนโซโลนะครับที่สามารถจับจุดในตัวของคิงได้แล้วก็ต่อกรและชนะคิงไปได้อย่างง่ายดายซึ่งนั่นแหละครับหากซันจิพัฒนาในทุกส่วนตรงนี้ได้ผมมั่นใจว่าซันจินั้นฝีมือของเขาก็จะสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีกและในท้ายที่สุดแล้วหากขึ้นไปในระดับจักรพรรดิได้จะเป็นกำลังที่สำคัญในการช่วยลูฟี่ในการต่อกรในตัวของอิมและผมไม่ได้จะบอกว่านะครับว่าซันจิเมื่อแกร่งระดับจักรพรรดิแล้วจะทำให้สามารถชนะในตัวของอิมได้แต่มันก็ควรเป็นระดับนั้นนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเพียงแค่คุณจะต่อสู้ยืนสู้กับอิมเนี่ยมันก็ไม่ไหวแล้วในการต่อสู้อย่าลืมว่าอิมมีความสามารถหลากหลายนะครับและด้วยนะครับพลังโดมิริเวอร์ซี่ของอิมนั้นปัจจุบันเรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าไอคนที่โดนนั้นเป็นเพราะว่าสภาวะจิตใจนั้นไม่แข็งพอหรือเปล่าจึงทำให้ไอการที่ซันจิจะมีสภาวะจิตใจที่แข็งพอมีฮาคิที่แกร่งพอในการต่อต้านสิ่งนี้ได้น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยเพราะนี่นะครับเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นการบ่งบอกชัดเจนเลยว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะไปในแง่มุมไหนโอเคการล่าวันพีชนั้นเป็นส่วนที่สำคัญแต่น่าจะไม่ใช่จุดสูงสุดนะครับที่มันสูงสุดของวันพีชแล้วล่ะจุดที่มันสูงสุดนั้นน่าจะเป็นจุดที่สามารถโค่นล้มในตัวของอิมได้และก่อกำเนิดนะครับเป็นโลกใหม่ของวันพีชที่แท้จริงโลกที่ไม่มีใครนั้นนะครับเป็นผู้นำของโลกเป็นพระเจ้าของโลกซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นวันพีชนั้นนะครับก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจจะเป็นจุดที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกวันพีชไปตลอดกาลได้และซันจิจะเป็นตัวแปรขับเคลื่อนที่สำคัญนะครับในฐานะปีกคู่ของลูฟี่เขานั้นจะต้องแกร่งในระดับจักรพรรดิให้ได้แกร่งในระดับที่สามารถต่อกรนะครับกับคนที่ต้องการจะมาจัดการในตัวกัปตันของเขาเพราะว่าต้อง save แรงในตัวของลูฟี่ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้ลูฟี่นั้นสามารถชนะในตัวของอิมได้ในอนาคตนะครับและแบบนั้นแหละซันจิจะนับได้ว่าเป็นปีกคู่ที่สำคัญของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเป็นปีกคู่นะครับที่ทำให้ลูฟี่นั้นก้าวขึ้นไปจุดสูงสุดตามความฝันของกัปตันตนเองได้เพราะในท้ายที่สุดแล้วหากทุกคนตามความฝันตัวเองได้แต่กัปตันนั้นไม่สามารถถึงความฝันได้ก็นับได้ว่าเป็นลูกเรือที่ไม่ดีจุดนี้คนในกลุ่มหมวกฟางนั้นก็รับรู้ดีและพยายามทำให้ได้นะครับเพื่อสนับสนุนในตัวกัปตันของตนเองอย่างลูฟี่นะครับและทุกคนคิดเห็นบ้างครับคิดว่านะครับในตัวของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นซันจิโซโลใครก็แล้วแต่นั้นจะพัฒนาไปในจุดนั้นได้หรือเปล่าในการต่อกรก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อยากรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีชก็บอกได้จัดให้ตามคำขอแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ